สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีจันทรค่ะ จะออกมานำเสนอในหัวข้อของลักษณะของครูที่ดีค่ะ วันนี้จะพามารับฟังความคิดเห็นของคณะครู นักเรียน ผู้ปกครองของโรงเรียนบ้านหนองบมกล้วยค่ะ ว่าความคิดเห็นของแต่ละท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราลองไปรับฟังกันค่ะ ค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นของท่านผอกันเลยนะคะ ว่าลักษณะของครูที่ดีที่โรงเรียนต้องการนะคะ เป็นอย่างไร
ลักษณะของครูที่ดี นะครับของโรงเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร นะครับ ในความคิดของผมนั้นนะครับ ข้อหนึ่ง ครูนะครับต้องรอบรู้ทั้ง งานวิชาการและก็ ทั้งตัวเด็กนะครับ หมายความว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านวิชาการและเข้าใจในตัวเด็กเพื่อปรับวิธีสอนให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน นะครับ ข้อสอง <coughs> ครูต้องทำการสอนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเป็นระบบครบทุกขั้นตอนจัดกิจกรรมการสอนโดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้น นะครับ แล้วก็ข้อที่สาม ครูต้องมีความเมตตากรุณานะครับสนใจห่วงใยนักเรียน นะครับแนะนำเอาใจใส่แล้วก็ช่วยเหลือนักเรียน นะครับ เอ่อ สี่ ครูต้องมีความรับผิดชอบนะครับมุ่งมั่น การสอนให้เด็กนักเรียนได้ ความรู้นะครับ ครูต้องขยันหมั่นเพียรแล้วก็แสวงหาความรู้ใหม่ๆ นะครับ ต่อไป ครูนะครับต้องมีวินัยในตนเองนะครับปฏิบัติตนอย่างถูกต้องมีวิธีการทำงานที่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและก็บุคคลอื่นนะครับซึ่ง ผมคิดว่า ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งห้าข้อนั้นอันนั้นคือลักษณะของครูนะครับที่ดี นะครับสำหรับ ในโรงเรียนบ้านหนองกล้วยที่ผมต้องการนะครับผม ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ เราลองมาฟังความคิดเห็นของคุณครูในโรงเรียนกันบ้างนะคะ ว่าในมุมมองของคุณครูเนี่ยค่ะ ที่มองว่าลักษณะของครูที่ดีนะคะเป็นอย่างไรค่ะ
ในมุมมองของครูนะคะ ครูคิดว่าครูที่มีลักษณะที่ดีนั้น จะต้องมีจิตใจที่เมตตานะคะ รักศิษย์ พร้อมที่จะรับฟังนะคะ ศิษย์ทุกเมื่อ เป็นคนที่ใฝ่หาความรู้ อยู่เสมอๆ มีการสำรวจปรับปรุงแก้ไขปัญหาในปัญหาของ ตัวศิษย์นะคะ รู้จักที่จะรับผิดชอบต่อหน้าที่ เพราะว่างานของครูเป็นงานที่ เสียสละ นะคะ ทั้งการดูแลนักเรียน การรับนักเรียนนะคะ ทั้งระหว่างที่นักเรียนอยู่โรงเรียน ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งส่งนักเรียนกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ มีการดำรงตนนะคะที่เรียบง่าย เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ได้ นะคะ มีความสุภาพเรียบร้อยนะคะ สอนเด็กให้เป็นเด็กที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน นะซึ่งตัวครูก็คิดว่าการที่เป็นครูที่ดี นอกจากที่เราจะเป็นคนที่สอนเก่งแล้วนะคะ การที่คุณครูมีความขยันหมั่นเพียร มีความคิดริเริ่มต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วย ที่จะ ช่วยทำให้คุณครูเนี่ย สอนนักเรียนได้ อย่างสร้างสรรค์นะคะ ทันต่อโลก ทันต่อยุค แล้วก็ทันต่อเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งครูคิดว่าลักษณะของครูที่ดีก็เป็นเช่นนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ลักษณะของครูที่ดีในความคิดของดิฉันนะคะ ก็คือ อ่า เป็นครูที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูอะค่ะ ก็คือ อ่า รู้จักผ่อนปรนต่อปัญหานะคะ สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองทั้งในเวลาราชกา อ่า ในเวลาสอนหรือว่านอกเวลาสอนได้นะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ แล้วก็ต่อตนเองนะคะ อืม มีความรับผิดชอบต่อ หน้าที่การงานนะคะ รับผิดชอบต่อเด็กนะคะ อ่า ตั้งใจสอนอย่าง อ่า ให้อย่างเต็มที่เต็มเวลาเต็มความสามารถนะคะ แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรค่ะ รู้จักคิดริเริ่ม อ่า รู้จักที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ดำรงตนอย่างเรียบง่ายนะคะ ประหยัดเหมาะสมกับอาชีพนะคะ อ่า สุดท้ายก็คือมี อ่า วาจาสุภาพเรียบร้อยนะคะ ประพฤติดีสม่ำเสมอเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ เราลองมาฟังความคิดเห็นของผู้ปกครองกันนะคะว่าผู้ปกครองเนี่ยต้องการคุณครูแบบใดที่เข้ามาดูแลบุตรหลานของท่านค่ะ
ในฐานะที่ข้าพเจ้าก็เป็นผู้ปกครองคนหนึ่งนะคะ ก็คือครูแบบไหนที่ให้มาดูแลบุตรหลานนะคะ ก็คือ ครูที่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กนะคะ เป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม ทางด้านกิริยา วาจา มารยาทนะคะ และเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี แล้วก็เป็นมิตรกับคนทุกคนนะคะ ให้ความเป็นธรรมและความเสมอภาคแก่เด็กนะคะ ให้คำปรึกษาแก่เด็กได้ ครูสามารถให้ความรู้ทางด้านวิชาการและทักษะชีวิตให้กับเด็กนะคะ ก็คือครูที่ต้องการคือต้องการครูที่ให้การดูแล ที่เปรียบเสมือน คือคิดว่า นักเรียนเป็นบุตรหลานของตนเองนะคะ ก็คือในความ ก็คือให้ความรักและความปลอดภัยแก่เด็ก และให้ความไว้วางใจ ว่าสามารถดูแลบุตรหลานของ ของผู้ปกครองได้เป็นอย่างดี ค่ะ ก็คือคำที่กล่าวข้างต้นมานะคะ คือนี่ก็คือต้องการที่ครูแบบอย่างที่ผู้ปกครองอยากให้มาดูแลบุตรหลานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เราลองมาถามเด็กๆประถมต้นกันนะคะในโรงเรียนว่าเด็กๆชอบคุณครูแบบไหนกันบ้างค่ะ
หนูชอบครู น่ารักแล้วก็ใจดี ผมชอบครูใจดีและพูดเพราะครับ
หนูชอบคุณครูแบบใจดีแล้วก็พูดเพราะค่ะ
หนูชอบครูที่สอนเข้าใจง่าย ครูใจดี และครูที่ให้การบ้านง่ายง่ายค่ะ
ค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นของเด็กป หก กันบ้างนะคะว่าเด็กอยากให้คุณครูสอนในรูปแบบไหนบ้างค่ะ
ชอบคุณครูที่สอน พูดเสียงดังฟังชัด แล้วก็สอนสบายสบาย สอนเข้าใจง่าย แล้วก็ทบทวนบทเรียนให้
ค่ะ ในวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ